เราไปดูบรรยากาศในเรื่องของการจัดโครงการเพิ่มศักยภาพแก่เหล่ากาชาดจังหวัด โดยศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยก็มีการจัดโครงการอบรมเพิ่มศักยภาพในเรื่องนี้ขึ้นค่ะ ที่โรงแรมสีมาธานี นางธินภัทรศิลปสุวรรณ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการเพิ่มศักยภาพเหล่ากาชาดจังหวัด ในการรณรงค์จัดหาผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาโดยมีตัวแทนของเหล่ากาชาดหลายจังหวัดค่ะ ได้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา เหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ เหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ และเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ซึ่งภายในงานมีการฝึกปฏิบัติ และการบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในหลายหัวข้อค่ะ ในส่วนของการฝึกปฏิบัตินะคะ ก็เป็นในเรื่องราวของการจัดหาดวงตาในพื้นที่จังหวัดของตนเองนะคะ แล้วก็มีการเวิร์กช็อปด้วยค่ะ โดยการบรรยายนะคะ ก็มีการบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในหลายหัวข้อ ได้แก่คุณค่าดวงตาบริจาค กลยุทธ์การรณรงค์จัดหาผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตา เทคนิคการให้ข้อมูล และเชิญชวนประชาชนบริจาคดวงตา ทั้งนี้โครงการเพิ่มศักยภาพเหล่ากาชาดจังหวัดในการรณรงค์จัดหาผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาจัดขึ้น โดยศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย โดยจัดให้เหล่ากาชาดจังหวัดทั่วประเทศค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กรรมการสมาชิก และอาสาจากเหล่ากาชาดได้มีความรู้และทักษะในการรณรงค์เชิญชวนผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตา ตลอดจนเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานค่ะ